แรกเนี่ยมูลที่ที่เราตั้งมาก็คือตั้งก่อนที่ตึกสตงนะครับตอนนั้นเนี่ยถ้าทุกคนจำได้ก็คือ ผมกับคุณธรรมนัสเราก็เจอกันในเรื่องของงานการช่วยเหลือสังคมนะครับแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีชื่อผมเป็นประธานเป็นกรรมการนี่ผมทำหน้างาน งานบริหารงานเอกสาร ก็ให้คนที่เขามีความรู้มีความสามารถไปช่วยทำสิอย่างนี้มูลนิธิใหญ่ๆ ก็ต้องเป็นประเด็นหมดเหรอตามโครงการที่รอจ่ายของมูลนิธิยังติดลบอยู่เลยนะเงินยังต้องหาเนี่ย สนับสนุน FC คอยสนับสนุนมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็เอาไปทำทุกคนก็เห็น แล้วมันผิดกฎหมายข้อไหนถ้าผู้ก่อตั้งไม่ได้เป็นกรรมการไม่ได้เป็นประธานแล้วมันผิดยังไงอ่ะ กูงงมาก อย่างนี้มูลนิธิผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศนี่เขาก็ต้องประธานกันหมดแล้วสิแล้วเขาไปอยู่ที่ปรึกษากันทำไม มีบางคนบอกหลอกทั้งประเทศกูหลอกยังไงครับอันนี้กูหลอกยังไง มูลนิธิก็ชื่อกันจอมพลังช่วยสู้กันจอมพลังช่วยสู้ว่าทำงานหลอกตรงไหนต้องตั้งคำถามนะอิจฉาหรือเปล่านะครับที่วันนี้ผมออกมาช่วยชาวบ้านตั้งหน้าตั้งตาในการช่วยเหลือคน ก็ไม่เห็นจะไป ทำอะไรเลยเห็นคนทำดีแล้วเรารู้สึกอึดอัดหรือเปล่า มูลนิธิที่เราตั้งมาก็คือตั้งก่อนที่ตึกสตงนะครับตอนนั้นเนี่ยถ้าทุกคนจำได้ก็คือ ผมกับคุณธรรมนัสเราก็เจอกันในเรื่องของงานการช่วยเหลือสังคมนะครับการจะตั้งมูลนิธิเนี่ยผมก็ขอคำปรึกษา จากเขา นะก็ขอคำปรึกษาจากเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิว่ามันต้องทำอะไรยังไงบ้างก็ขอคำแนะนำนะครับซึ่ง เอาตรงๆก็คืออันนั้นมันก็คือข้อหนึ่งที่เขาอยากจะมันเป็นระเบียบนะที่จะต้องให้ลง ซึ่งเราก็ไม่ได้คิดจะล้มเลิกอะไรผมพูดตรงๆนะ ก็เลยใส่ไป นะครับแต่ด้วยอาจจะเป็นความ ไม่ได้คิดว่ามันจะมีวันนี้เนาะส่วนหนึ่ง นะครับก็ ไม่ได้ตั้งใจจะล้มเลิกก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าวันใดวันหนึ่งผมไม่อยู่ มูลนิธิมันก็จะต้องขับเคลื่อนต่อไปอยู่แล้ว นะครับแต่พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมามันก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งนะเอาอย่างแรกนะวันนี้ผมอาจจะไม่ได้ทำผิดอะไรแต่อาจจะไม่ได้ถูกใจหลายๆคนนะครับแต่ผมเป็นคนที่ฟังคน ผมพูดคำนี้ผมเป็นคนที่ฟัง นะถ้าทุกคนรู้สึกไม่สบายใจ นะเมื่อกี้ผมให้เปลี่ยน ไปทำในมูลนิธินะที่ หลายคนอาจจะมีความสบายใจ นะแต่ผมยืนยันชัดเจน ประเด็นที่บอกว่าล้มเลิกแล้วจะต้องไปตกที่ใครอะไรยังไงนะเราไม่ได้มีเจตนาที่จะล้มเลิกทุกวันนี้ก็ไม่มีเป้าหมายนะก็ยังจะไปต่อ นะครับ
กันจอมพลังชี้แจงหากล้มเลิกมูลนิธิกันจอมพลังจะมีการเปลี่ยนให้ทรัพย์สินทั้งหมดตกเป็นของมูลนิธิที่มีความน่าเชื่อถือและมั่นคงแห่งหนึ่งแทนที่ของมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าปัจจุบันมูลนิธิกันจอมพลังยังไม่ได้เลิกยังคงทำงานอยู่และตอนนี้ไม่มีเงินออกไปที่มูลนิธิธรรมนัสเวลาจะคัดคนครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าการทำความดีมันยากขนาดนี้ต่อไปใครจะกล้าทำความดีครับ
ร้อนแรงมากๆนะครับสำหรับเรื่องราวของคุณกันจอมพลังกับคุณไอซ์รัชนกนะครับที่ก่อนหน้านี้มีการปะทะคารมกันแล้วนะครับในรายการของพี่สรยุทธ์นะครับทางคุณไอซ์เองก็ทำหน้าที่ของสสทางคุณกันก็ทำหน้าที่ช่วยเหลือสังคมนะครับเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนด้วยการเปิดมูลนิธินะครับแล้วก็นำเงินที่ได้จากการบริจาคเนี่ยมาช่วยเหลือชาวบ้านทหารแล้วก็อีกหลายๆคนที่เดือดร้อนแต่ก็มีหลายเรื่องเหลือเกินนะครับที่ทางสสไอซ์รัชนกนะครับรวมไปถึงหลายๆคนในสังคมเนี่ยก็สงสัยในมูลนิธิของกันจอมพลังโดยเฉพาะนะครับแผ่นกระดาษแผ่นนี้นะครับเป็นเพิ่มเติมข้อบังคับของมูลนิธิแล้วดูข้อ 39 นะครับถ้ามูลนิธิต้องล้มเลิกไปโดยมติของคณะกรรมการหรือโดยเหตุใดก็ตามทรัพย์สินทั้งหมดของมูลนิธิที่เหลืออยู่ให้ตกเป็นกรรมสิทธิ์แก่มูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่านะครับโดยทางคุณไอรัชนกเนี่ยมีการแชร์หน้ากระดาษแผ่นนี้เนี่ยนะครับแล้วก็โพสต์เอาไว้นะครับบอกว่างานแต่งนัดดังได้เพราะกันส่วนกันก็อาศัยอำนาจบารมีนัดเราเกื้อกูลออกงานหน้าเฟสนัดมีกันหน้าเฟสกันมีนัดออกสื่อรักใคร่ออกงานกระทรวงเกษตรขึ้นเวทีบอกมีวันนี้เพราะพี่นัทพี่ทำให้ผม ผมก็อยากทำให้พี่ให้ทุกคนปรบมือ happy การงานเคยทำมาหากินกับกองสลากที่ธรรมนัสได้ชื่อว่าเป็นห้าเสือรับงานกระทรวงเกษตรประปรายให้สัมภาษณ์กันนัทไม่ใช่ลูกพี่ลูกน้องแต่รักกันเหมือนพี่น้องถ้ามีใครทำอะไรกันก็เหมือนทำนัดด้วยจัดตั้งมูลนิธิถ้ามูลนิธิล้มเลิกไปทรัพย์สินทั้งหมดของมูลนิธิมอบให้ธรรมนัสมอบให้มูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าออกสรยุทธ์ไม่สนิทไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษถ้าสนิทก็คงสนิทเหมือนนักการเมืองคนอื่นข้อสังเกตการกระทำไม่สัมพันธ์กับคำพูดสนิทบอกสนิททำไมต้องโกหกออกอากาศทำไมต้องหลีกเลี่ยงความจริงล่าสุดเองวันนี้นะครับทางกันจอมพลังมีการออกมาทำคลิปนะครับแล้วก็บอกว่าการทำความดีเนี่ยมันยากนะครับมีการอธิบายถึงชื่อนะฮะผู้บริหารเนี่ยทำไมถึงไม่มีชื่อของเขาทั้งที่ชื่อมูลนิธิเนี่ยเป็นชื่อของกันจอมพลังช่วยสู้เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยต้องเอาเวลาไปช่วยเหลือสังคมไปช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนนะครับไม่มีเวลามานั่งบริหารนะครับรวมถึงดูภาพรวมเรื่องการเงินด้วยนั่นก็ให้คนอื่นที่ถนัดนะทำตรงนั้นไปแทนนะครับแล้วก็มีหลายๆบริษัทที่ทำในลักษณะแบบนี้
แล้วการบริหารแบบนี้ไม่ได้มีแค่มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ มูลนิธิใหญ่ๆระดับประเทศ มูลนิธิของผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง ก็เอาผู้บริหารมาบริหารองค์กร องค์กรต้องใช้ระบบบริหาร ผมลงพื้นที่ทำงานอย่างหนักแล้วต้องมาทำงานเอกสารด้วยเหรอ
คือตัวของเขาเองเนี่ยก็มองว่าตัวเขาเนี่ยลุยหน้างานนะครับไม่อยากจะมายุ่งกับเรื่องเอกสารอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็บอกอีกว่าการทำความดีถ้าการทำความดีมันยากขนาดนี้แล้วต่อไปใครจะกล้าทำความดีนะครับหลังจากนั้นนะฮะตัวของกันจอมพลังเองก็มีการโพสต์ไว้ในคอมเมนต์นะครับคือตัวของกันบอกว่าส่วนข้อ 39 หากเลิกมูลนิธิกันจอมพลังตอนนี้ผมให้ทีมงานดำเนินการเปลี่ยนให้ทรัพย์สินทั้งหมดไปเป็นของมูลนิธิที่มีความน่าเชื่อถือและมั่นคงแห่งหนึ่งซึ่งปัจจุบันมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ก็ยังไม่ได้เลิกทำงานยังคงทำงานอยู่และปัจจุบันไม่มีเงินออกไปที่มูลนิธิธรรมนัสเวลาจะคัดคนครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทางคุณกันจอมพลังเม้นเอาไว้ในโพสต์ของเขาเองนะครับ อ้าวก็เนี่ยฮะคือฝั่งหนึ่งก็ทำหน้าที่สสอีกฝั่งหนึ่งก็ทำหน้าที่ในการช่วยเหลือสังคมนะครับเป็นตัวแทนของชาวบ้านที่เดือดร้อนอะไรประมาณนี้อ้าวคุณผู้ชมมองยังไงกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ
อ่ะแล้วเรื่องที่เป็นไวรัลวันนี้มากที่สุดก็คือเรื่องมูลนิธิของพี่กันจอมพลังค่ะที่คนพูดถึงเยอะที่สุดก็คือว่าหากมูลนิธิเนี่ยนะคะเป็นอะไรขึ้นมานะคะทรัพย์สมบัติทั้งหมดนะคะก็จะถูกโอนไปที่มูลนิธิธรรมนัสแต่วันนี้นะคะพี่กันออกมาบอกแล้วนะเว้ยว่าทรัพย์สินทั้งหมดจะถูกย้ายไปให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะคะซึ่งปัจจุบันอ่ะมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ยังไม่มีการเลิกกิจการใดๆทั้งสิ้นยังคงทำงานช่วยเหลือทหารและก็ช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนอยู่นะแกจะดราม่าอะไรนักหนาวะเอาดีๆก่อนอ่ะต่อเรื่องที่2นะคะเธอจำได้ไหมว่ารั้วนะคะมีมูลนิธิจุฬาภรณ์นะคะในการสนับสนุนการสร้างรั้วระหว่างไทยกับกัมพูชาแกตอนนี้นะคะยอดบริจาคทะลุไป200กว่าล้านแล้วค่ะนั่นหมายถึงเจตนารมณ์ของคนไทยต้องการที่จะให้ประเทศไทยสร้างรั้วยาวไปเลยค่ะปิดไปเลยไม่ต้องมีความสัมพันธ์กับกัมพูชาค่ะอ่ะแล้วล่าสุดนะคะอีจันอัปเดตเมื่อกี้นี้เลยบอกว่าคุณอนุทินนะคะสั่งยกเลิกโซนนิ่งขายแอลกอฮอล์ทั่วประเทศแกเปิดผับค่ะถึงตี 4ค่ะตั้งเป้านะคะ4เดือนก่อนยุบสภาค่ะ เมาทั่วประเทศเลยทีนี้เอาดีๆก่อนไอเรื่องที่ต้องทำไม่ทำไอเรื่องที่ไม่สมควรทำจัดให้ต่อนะคะตบมือให้กับแม่ทัพภาคที่1คนใหม่นะคะทวงคืนนะคะแผ่นดินค่ะเธอบ้านหนองจานกับบ้านหนองย่าแก้วได้แล้วบางส่วนนะแกเคลียร์พื้นที่ไปแล้วประมาณ 8.9 แสนตารางเมตรแต่ยังเหลือพื้นที่อีกนะว่าหลักหมุดเราไปอีกไงซึ่งเดี๋ยวรอดูกันว่าก่อน deadline เนอะวันที่31ตุลาคมเนาะว่าเราจะสามารถไปถึงเขตหลักหมุดได้ไหมว่ามีการรื้อบ้านของอีเมียกำนันลีด้วยนะวันนี้นางก็ออกมาร้องห่มร้องไห้นะว่าประเทศไทยนี่คือใจร้ายอีสัตว์มึงยึดแผ่นดินกูมา40ปีแล้วใครใจร้ายก่อนกันคะ